พูดอะไรออกมาอย่าไปคอยสัญญาว่าเธอจะไม่ทำให้ฉันต้องเสียใจ
มาค่ะมาค่ะนี่ถนนคนเดินนะคะ ชุมชนปากคลองค่ะ เชิญมาร้องเล่นเต้นรำหน้าชมรมจงกระเบนได้นะคะนี่กำลังเลยค่ะ มาได้ทุกคืนนะคะสามคืนค่ะคืนนี้คืนแรกค่ะเดี๋ยววันที่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด ขอเชิญนะคะขาร้องขา ร้องเล่นเต้นรำเชิญนะคะหน้าชมรมจงเบนค่ะเชิญค่ะ จะอยู่ตรงนี้ทุกคืนนะคะ แล้วก็จะมีพริตตี้กุ้งเต้นค่ะ มาดูกุ้งเต้นลีลาการ เป็นอะไรถึงกุ้งเต้นนะคะ ทางนู้นเลยค่ะ ต้องตายอยู่ตรงนั้นนะคะ นี่ค่ะอาหารหลากหลายค่ะเชิญค่ะ
อยากจะบอกให้เธอรู้ว่าใจฉันนั้นมันจะปนแค่ไหน
นี่เรามาดูข้าวหลามอร่อยๆนี่นะมาจากบ้านแรงเลยนะคะ นี่เนื้อชาละวันค่ะชาละวันมาลิ้มลองเนื้อชาละวันกันค่ะที่ถนนคนเดินค่ะปากคลองค่ะ อันนี้ก็เพาะปลานะขายดีหมดแล้ว นี่นะคะยังมีของมากมายค่ะเชิญค่ะเชิญ อาหารเราเพียบเลยเยอะแยะเลยค่ะ นี่เจ๊แมวนะคะ นมสด เนี่ยมีขนมจีบด้วยนี่ นี่มา ขายดีขายดีเดี๋ยวมีพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้ แล้วตอนกลางวันนะคะตอนกลางวันเราในอควาเรียมเรามีนางเงือกโชว์นะคะมีนางเงือกแล้วก็มีนายเงือกด้วยนะคะซิกแพคค่ะ สาวๆมาชมนายเงือกนะคะมาชมซิกแพคนะคะในตู้ปลานะคะแล้วก็หนุ่มๆขอเชิญนะคะมาชมนางเงือกกันค่ะ ตุ้มโตๆค่ะ นี่นะคะนี่ถนนคนเดินเรานะคะ เนี่ยยังมีอีกสองคืนนะคะยี่สิบเจ็ดและยี่สิบแปดค่ะ เรามีอาหารอร่อยมากมายนะคะให้มาเดินชิล นะคะ ถ้าอยากมาร้องเพลงสนุกชิลๆตรงนี้เลยค่ะ หน้าชมรมจงเบนค่ะ
ตอนนี้เราเริ่มขยับ step แล้วนะคะขาดอย่างเดียวก็คือ dancer นะคะ
มีสาวจงทุกคนนะคะมาร้องรำเต้น แล้วก็มีลีลากุ้งเต้นนะคะนี่ดูพิตตี้กุ้งเต้นค่ะแซ่บมากเห็นไหมคะ
ไม่มีหางเครื่องนะคะวันนี้
นี่นะคะสาวกุ้งเต้น หกสิบบาทก็อร่อยนะคะแล้วดูสุดแซ่บ นี่ค่ะกุ้งเต้นค่ะกุ้งเต้น อร่อยแซ่บหกสิบจ้า
เลือกได้ในราคาหกสิบบาทเลยจ้า
นี่นะคะหน้าชมรมจงกระเบนค่ะเชิญนะคะ
ถ้าตอนนี้เจ็บอยู่นะคะ ก็ขอให้เจ็บแค่นิดเดียวนะคะ
อ่าเนี่ย
อย่าเจ็บมากไปกว่านี้นะคะ
นะคะ เจ็บนิดเดียว อ่านี่มาแล้ว สัมผัสกุ้งเต้นค่ะนี่กุ้งเต้น
ร้องได้ก็ช่วยกันร้องนะคะ
นี่นะคะหน้าชมรมก็จะมีไข่นะคะไข่เสียบไม้นะคะน้ำส้มเย็นเย็นอร่อยอร่อยนะคะนอกจากนั้นก็ยังมีแบบของไทยของโบราณนะคะเมี่ยงคำค่ะเมี่ยงคำอร่อยมากนี่ลูกค้าสั่งมาหลายรอบแล้วนะกว่าจะได้กินนะคะเนี่ย ห้องเราทำแบบปานีตมากเลยค่ะ ใช่ นะคะนอกจากเรามีเมี่ยงคำที่อร่อยนะคะสูตรโบราณนะคะ แล้วเราก็มีนี่ค่ะนี่ บาร์บีคิวห้าบาทค่ะอร่อย
ยังไม่เสร็จเลยเนี่ยสั่งสามไม้
นี่สั่งสามไม้นะเร่งมือหน่อยจ้ะคุณขา
ค่ะ
สาวโจงทำอะไรก็อร่อยอร่อย นี่นะคะเพลงก็เพราะร้องเพลงก็เพราะนะคะมาได้เลยค่ะ นะคะแล้ว ก็ยังมีบาร์บีคิวห้าบาทค่ะเนี่ย
เอาใส่แก้ว
อร่อยมาก
เข้ามานี่เลยใส่แบบไหนแม่ใส่ไม่เป็น
นี่นะคะแล้วก็จะมีทะเลปิ้งย่างนะคะมีหอยนางรมค่ะหอยนางรมนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีส้มตำแหกปากค่ะตรงนี้ค่ะ นี่นะคะส้มตำแหกปากอร่อยค่ะ นี่นะคะส้มตำอร่อยๆนะคะส้มตำแหกปากค่ะแหกทีหนึ่งคนตกใจ เอ๊ะทะเลาะกันหรือเปล่าร้านนี้ นี่นะคะแซ่บนะคะพ่อ ดูพ่อค้าตำส้มตำซะก่อน รูปหล่อขนาดไหน แซ่บนะคะแซ่บค่ะเชิญนะคะถนนชุมชนปากคลองค่ะมาได้เลยค่ะ นี่นะคะอันนี้อะไรเนี่ยถนนคนเดินรถวิ่ง นี่นะคะอร่อยทุกอย่างค่ะเข้ามาในชุมชนอร่อยทุกอย่างค่ะเชิญนะคะ นี่นะคะร้านลำไยค่ะน้ำลำไยนะคะตอนนี้เป็นอินเทรนเชิญค่ะเชิญเข้ามานะคะ อร่อยมากมายแล้วก็ยังไม่พอนะคะยังมี อ่าอันนี้อะไรคะอันนี้เมนูอะไรคะ
มันญี่ปุ่นเผา
มันญี่ปุ่นเผาอ่ะนี่เห็นไหมมีมันญี่ปุ่นเผาด้วยแล้วก็มีอะไรคะทะเลถัง ทะเลถังนะคะมาหากินได้ตรงนี้เลยนี่ นะมีร้อยเจ็ดสิบเก้าดูดิถังเบ้อเร่อ หกสิบเก้าก็มีค่ะย่อมๆนะคะนี่ มันญี่ปุ่นเผาชีสนะคะมาถนนคนเดินเราค่ะเชิญชวนเลยค่ะที่นี่ แล้วก็มีหอย นี่ค่ะหอยเจ๊หนูค่ะหอยเจ๊หนูหอยใหญ่หอยใหญ่ค่ะ ยำให้ฟรีค่ะยำให้ฟรีอร่อยได้ค่ะมีหอยใหญ่หอยใหญ่นะคะหอยช็อตเราก็มีค่ะ หอยช็อตเท่าไหร่คะ หอยย่อยเออหอยย่อย <laughs> หอยช็อตค่ะสิบบาทอร่อยได้คำ หนึ่งช็อตนะคะ สิบบาทนี่เนี่ย อ่าฮะแล้วอันนี้หอยอันนี้นะคะช็อตเท่าไหร่คะ ตัวละห้าบาทไม่แพงเลยค่ะ มาลิ้มลอง กันนะคะหอยช็อต น้ำจิ้มแซ่บแซ่บนะคะที่นี่เราใช้มะนาวแท้เราไม่ใช้มะนาวขวดนะคะ นี่นะคะทะเลเผาค่ะเรายังมีอยู่นะคะร้านถนนคนเดินเข้ามาเรื่อยๆค่ะ นี่นะคะเรายังมีอีกสองวันค่ะยี่สิบเจ็ดและยี่สิบแปดค่ะแล้วก็ตอนกลางวันนะคะตอนกลางวันเรามีนางเงือกโชว์ ตอนวันเราก็มีนางเงือกโชว์นะคะวันละสองรอบเช้าและบ่ายค่ะ รอบแรกก็จะมีสิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงนะคะรอบบ่ายก็จะบ่าย บ่ายโมง ถึงบ่ายสอง ประมาณนี้ค่ะ อ๋อไข่พี่น้อยขายไข่ค่ะไข่เสียบไม้นะคะแล้วนี่
ช่วยช่วยกันไปเนาะ
ลูกปลาเมี่ยงคำค่ะเห็นไหมแม่ค้าสุดสวยทำไม่ทันเนี่ย ทำไม่ทันเลย ทำไม่ทันเลยค่ะแม่ค้าขายดีมากดูนี่ มีน้ำเมี่ยงคำเป็นโอ่งๆใช่ไหม มีแก้วคอนยักเบลเลอร์เทอร์ เห็นไหม
ลงได้เลย
เออออกมาด้านหน้าได้
นี่ค่ะขายดีทำไม่ทันเลยค่ะเนี่ย นี่ลูกค้าสั่งนะคะต้องต่อคิวต้องยื่นบัตรคิวกันทันทีเลยค่ะ
จะทำใจ
อันโน้นนะคะด้านหลังนะคะอันนั้นก็สาวรมค่ะไม่ยอมคุยกับใครเลยตั้งหน้าตั้งตาเสียบอย่างเดียวเลยเสียบอย่างเดียวเลยเสีย อันนี้ก็ตั้งหน้าตั้งตาย่างอย่างเดียวเลยค่ะย่างอย่างเดียวทำไม่ทันค่ะทำไม่ทัน ขายดีมาก สาวจงทำอะไรก็ร้อยลอยค่ะพี่น้อย วันหน้านะก๋วยเตี๋ยวหลอดนะมีคนถามหาอยู่นะ
ครึ่งหนึ่งของชีวิต
นะคะ แล้วเราก็มีดนตรีนะคะ จากคุณครูนะคะสาวจง
ขอบคุณศิลปินด้านหลังของเราด้วยนะคะ
เหมือนกันค่ะ นี่ร้องเพลงมาขับกล่อมนะคะใครชอบร้องเพลงนะคะเต้นรำเชิญค่ะหน้าชมรมจงเบนได้เลยค่ะ เดินมาชมเรื่อยๆค่ะแล้วยังมีอาหารมากมายให้เดิน ชิมนะคะชิลๆข้างในยังมีดนตรีอยู่นะคะ
ดูได้แต่มองตัว
อ๋อเมี่ยงก๋วยเตี๋ยว
จ้องกระจก
เดินได้ได้มาเรื่อยๆนะคะข้างในเรายังมีดนตรีเล่นอยู่นะคะเวทีกลางข้างในเลยค่ะ
ที่เหลือเลย ทำให้ดีจะได้ไหม แล้วไม่นานจิตใจจะเป็นเหมือนเดิม รักตัวเองให้มากๆนะคะ
นี่ หมดแล้วเห็นไหมกุ้งเต้น
อย่ารักคนอื่นมากกว่าตัวเองนะคะ
หมดแล้วค่ะ
ดูเซกุ้งเต้นขายดีมากดูดูคนขายซะก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องแซ่บกว่านี้ใช่ไหมคะ
ต้องแซ่บกว่านี้ค่ะ เราต้องแบบเพิ่มเลเวล เราจะไม่มีการลดเลเวล
นี่เห็นไหมเราต้องเพิ่มตลอดถูกไหมคะ
ที่ใส่ได้นะ
เพิ่มค่ะ
พรุ่งนี้นะคะขอเชิญนะคะหน้าชมรมจงเบนนะงานนี้พิตตี้สาว
อันนี้เก็บตังค์ไว้ไปหาสาวนะคะ
กุ้งเต้นเจ้าค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูความแซ่บของสาวกุ้งเต้นนะคะ
ตัวเองกลับมา ชีวิตมันมีคุณค่า
แล้วก็มีหนอน
แค่นี้
ก็ยังมีเนื้อจระเข้นะคะชาละวันค่ะ
มือ ดูหน้าต่าง
ของกินหลากหลายเลย
ส่องกระจกดู
อ๋อพี่เกียงเขาไม่ได้ตั้งใจมาค่ะเขาบอกว่าเขาแค่ผ่านมาเผอิญผ่านมา
ชีวิต
นานไปนิดนึง
ทำให้ดีจะได้ไหม แล้วไม่นาน
นี่ค่ะบางร้านก็ขายหมดแล้วนะคะกลับบ้านเตรียมไปของมาขายพรุ่งนี้ต่อนะคะพรุ่งนี้ขอเชิญนะคะ
ทำให้ดีจะ
นี่ข้าวหลามเอามากี่คันรถกันเนี่ย จะหมดแล้ว
เหมือนเดิม
จะหมดแล้วเนี่ยมาจากมาจากบ้านแรงเชียวนะเนี่ยโอ้ขายดีมากเลย เหลือไม่เท่าไหร่เอง เพราะว่าฟังเสียงต่อยข้าวหลามนี่ป๊กป๊ก สลั่นอ่าอะไรนะลั่นถนนคนเดินหมดเลย เชิญนะคะพรุ่งนี้ยังมีอีกนะคะอีกสองวันค่ะข้าวหลามอร่อยอร่อยนะคะมาจากบ้านแรงค่ะขอเชิญนะคะ แล้วยังไม่พอนะคะข้างข้าวหลามก็ยังมีเนื้อชาละวันค่ะได้ยังน่าจะได้แล้วมั้ง
โอเคยังไหมคะ
นี่ค่ะเนื้อจระเข้ค่ะชาละวันค่ะชาละวันบุกที่ปากคลองเราเนื้อค่ะนี่มี
ถ่ายรูปได้ค่ะ
นี่ค่ะเนื้อชาละวันดูสิ
โอเคสำหรับคนที่
ชาละวันเขายังยกมือไหว้เป็นด้วยดูสิน่ารักมาก
ถ้าใครร้องเพลงนี้ได้แสดงว่าเรามีไป
นี่นะคะใครมาลิ้มลองลองชิมนะคะเนื้อ ชาละวัน นี้เนื้อชาละวันมาจากไหนคะ
อยู่ในระยองจ้า สารวันมาจากสมุทรปราการจ้า
อ๋อเนื้อชาละวันมาจากสมุทรปราการนี่ อืม ไม้ละสามสิบห้าบาท
สามไม้ร้อยจ้า
สามไม้ร้อยอ๋อมีสองซอส
ใช่ มีพริกไทยดำกับ สไปซี่
อ่ามี มีพริกไทยดำแล้วก็ อะไรสไปซี่
จระเข้ย่างไหมคะ ไม่เหนียวไม่เหม็นคาวนะ
สามไม้ร้อยค่ะสามไม้ร้อยจ้า ขอชิม
ได้ไหม
จ้า
ไม่ได้เหรอ
ชิมเลยค่ะชิมไม้ละสามสิบห้าบาทจ้า
เจ๊อยู่ข้างในไง ถ้าคนที่อยู่ข้างนอกอ่ะถึงถ้าพี่รู้ขายดีหรือเปล่าขายคน
อ่
บอกขาย
อ่านี่ลองชิม จ้า ติดใจแล้วมาซื้อใหม่นะคะยังมีอีกสองวันค่ะ
ไม่ต้องค้ำนี่คำใหญ่ๆ
เออเส้นนั้นมันขายไม่ได้
ที่เขาถ่ายมา
ยังมีพรุ่งนี้
นะ
เอาไหม
ก็ไปที่นี่เหรอ
ไปให้น้องไป
ติดใจพรุ่งนี้ยังมีอยู่นะคะ ถึงวันที่ยี่สิบแปดค่ะ
เพราะว่า
แล้วก็ตอนกลางวันก็มีนางเงือกโชว์ข้างในค่ะ
เจ๊มาคนลูกค้ามาเต็มไปหมดเลยเจ๊มาหกโมงกว่าเลย พรุ่งนี้จะมาเร็ว แล้วพี่นะ
ใช่พรุ่งนี้ต้องมาเร็ว เพราะว่านักท่องเที่ยวอ่ะเขาเข้าไปดูอควาเรียมใช่ใช่เขาเห็นของกินแล้วเขาก็แวะ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ซื้อตอนนั้นน่ะ
อย่างเงี้ยข้าวหลามอย่างเงี้ยรถเขาผ่านมาเนี่ยพอเขาดูอควาเรียมเสร็จเพราะข้างในไม่มีข้าวหลามไง เสร็จแล้วเดี๋ยวเขาก็จอดตรงนี้เขาก็เดินเข้ามา
วันนั้นเขา
เพราะ
ขายฝั่งนั้นเขาจอดรถซื้อเลย
ใช่ใช่เพราะตรงนี้เราอยู่ปากซอยไงคนเขาจอดตรงนี้ได้เดินเข้ามาใกล้ๆอ่าตรงนู้นเขาไม่เดินไปหรอก มาเลย สามโมงสี่โมงก็ตั้งได้แล้วขายได้แล้ว
ไม่ร้อนแล้วฝั่งนี้
เรามีเต็นท์ไม่ต้องกลัว นะ วันพุธมาเร็วอ่ะ
นะ
วันพุธ
ต้องมาเร็ว เพราะว่าจะเอากุ้งลงเพิ่มเนี่ย
ฮะ
เพราะว่าจะเอากุ้งลงเพิ่มเนี่ย
เอาลงมาเลยวันพุธวันเสาร์
สามโล
อ่า วันนี้กี่โล
วันนี้โลเกิน
แต่พอดีละเพราะว่าอันนี้อ่าอันนี้มันกี่ทุ่มละ อย่างป้อนอย่างน่ะ
ป่า
ไหน ลูกน้อย อ่ากินนมลูกน้อย
อยู่ดีๆก็คลอดมาเฉย
อ๋อ
เขาก็ต้องมาป้อนที่เนี่ยส่วนใหญ่ ป้อนแม่
อ๋อมันคลอด
กิน
มันคลอดลูกมาที่ไหนนี่
ถ้าหนูเลี้ยงไว้คู่หนึ่ง
บอกอ๋อมันคลอดลูก ขยายพันธุ์
เขาก็ต้องมาป้อนเอง สามชั่วโมงป้อนเดือ
ป่ะอ๋อ ลูกน้อยเนาะลูกน้อยนะคะเชิญนะคะไปไหนนะคะ อ๋อได้หรือยังคะ
สั่งไว้แล้ว
อ๋อจองคิวอ๋อจ้ะ เป็นไงคะคิวที่เท่าไหร่คะ
รู้สึกจะเป็นคิวที่ห้า
โอ้โหเห็นไหมอ่ะสาวจงทำอะไรก็อร่อย รอคิวกันเลยทีเดียว
ทำไม่ทันกัน
ทำไม่ทันค่ะ
ขอเพลงได้นะคะ
สังเกตคนเสียบบาร์บีคิวน่ะ
ว่าไงคะขอเพลงได้นะคะ
ก้มหน้าก้มตาเสียบอย่างเดียวเลยอ่ะ
ก็บอกคนนั้นเสียบไม่กิน
ตอนนี้เหลือสามตัวที่ออกมาอีกตัว
เดี๋ยวเสียบไม่ทันเลย นะคะ
ไม่รู้ว่ามีเมี่ยงคำขายตรงนี้
มีค่ะถ้าถ้ามีงานถนนคนเดินอ่ะหน้าร้านชมรมจงเวียนเรามีเมี่ยงคำค่ะสูตรโบราณและอร่อยด้วยนะคะ
ขออนุญาตพักดื่มน้ำสักนิดนึงนะคะ นักร้องคอแห้งนะคะ
ตรงนี้ก็มีเพลงฟังด้วย
ใช่ค่ะเชิญค่ะถนนคนเดินเรายังมีอยู่นะคะเชิญเข้ามาค่ะของกินเรายังมีเยอะค่ะหลายร้านค่ะเชิญเข้ามาค่ะ
เดี๋ยวไปแอบดูตรงนู้นก่อน
นะคะหน้าร้านชมรมจงกระเบนค่ะนี่นะคะ
ขอเพลงนะคะขอเพลงได้ค่ะ
สาวจงนะคะ
อันนี้กุ้งเต้นกุ้งเต้นก็หมดแล้วเหรอ
ค่ะ
ขอเพลงได้นะคะ
กุ้งเต้นก็หมดแล้ว
กุ้งเต้นก็หมดแล้วค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่
กำลังยังกำลังงงนะคะใครใครเอ่ย ยังคิดไม่ออกนะคะตอนนี้
คุณครูแปลงร่างมา
มีนักเลงไหมคะแถวนี้
อ่า
ไม่ถ้ามีนักเลงเดี๋ยวนักร้องจะไปนั่งนะคะ กลัวนะคะกลัวไม่สู้คนนะคะ
<laughs> นี่เห็นไหม อ่านะคะเชิญนะคะ หน้าร้านชมรมจงเบนค่ะเชิญค่ะมาฟังเพลงเพราะๆนะคะจากสาวจงค่ะ
สั่งไว้
ค่ะแล้วก็มากินนะคะมีทั้งไข่เสียบไม้มี
แล้วที่อา
บาร์บีคิวห้าบาทค่ะแล้วก็มีเมี่ยงคำนะคะเมี่ยงคำสูตรโบราณอร่อยอร่อยค่ะ
เธอไป ตามใจเธอ
นะคะกุ้งเต้นของเราก็หมดแล้วสาวจงกุ้งเต้นเราหมดแล้วค่ะดูกุ้งเต้นสาวกุ้งเต้นแซ่บแซ่บ
จะ ว่าฉันต้องถูก
เนื้อจะเนื้อจระเข้ก็ยังอยู่นะคะ
ทอดทิ้ง เรานั้นมันไม่
ยังอยู่อีกสองคืนนะคะเชิญค่ะยังอยู่สองคืน
พรให้ไปดี ให้เธอได้กับเขา
คนที่อยากมาชิมแล้วมาฟังเพลงเพราะๆเชิญนะคะเรายังมีเพลงฟังแล้วยัง้มีอาหารอร่อยๆอยู่นะคะเชิญนะคะ
สักสองสามที อย่างนี ไม่ต้องเสียใจ ส่วนตัวฉันจะลืม ว่าเคยร้องไห้
ดูแม่ค้า
ลืม ว่าเคยต้องเป็นใคร
แม่ค้าเมี่ยงคำทำไม่ทันน่ะ
ที่เธอก็เอา
เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำบัตรคิว เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องทำบัตรคิวแล้วนะ
เอาเหมือนเหมือนกันนะคะ เอามากเอาน้อยไม่รู้นะคะแต่ก็เอา
สวัสดีเจ้าค่ะ อ่ะสาว นี่ค่ะมีมีเพลงให้เต้นให้นำ นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหลงเพลงลงเลยนะ
ค่ะ
จ้าคุณครู คุณครูซิ่งยังเลย
มาร้องรำตำรำตรงนี้ได้เลยค่ะเต้นได้ค่ะ
จะยอมที่สั่งและตัดสิน
ฮะ
ว่าฉันต้องถูก
นั่นไง อ๋อส้มคั้นเหรอนั่นไงกำลังมาละ
ทอด
กินแบบคั้นสด
เรา
อ๋อ
นั้นมันไม่ใช่เมีย
เนี่ยคั้นสดค่ะ ร้านนี้คั้นสด
ได้แต่ยืนอวยพรให้ไปดี
อ่านั่นนั่นนั่นนี่โอ้โหเนอะคำใหญ่ๆคำใหญ่ๆค่ะเสิร์ฟแล้วเสิร์ฟแล้ว
อย่างนี้
มา
อะไร
อ้าวเนี่ย
ให้เสียใจ
อันนั้นเขาใส่
ส่วนตัว
โต๊ะมานี่ก่อน
ค่ะ
ฉัน
แป๊บนึง
จะลืม ว่าเคยร้องไห้
มาถ่ายรูปหน่อย
อ่ากล้องมากล้องมา
ลืมว่าเคย
ไป
ที่จะไม่เอา
มาถ่ายรูปหน่อยกำลังไลฟ์สด
ให้เธอว่าง
ใส่เสื้อเหมือนกันมาถ่ายรูปหน่อย
มา
สักสองสาม
เนี่ยดูสาวสวยนะคะสาวสวย
มี
นี่ไงถ่ายแล้วไลฟ์สดอ่ะ
อะไรให้เสียใจ ส่วนตัว
นี่นะคะใครชอบร้องเพลงมาได้นะคะตรงนี้เลยค่ะร้องเพลงมาเต้นรำได้ค่ะ
ว่าเคยร้องไห้ ลืม
ไปนั่งอยู่
ว่าเคยต้องเป็นใคร
พาไปนั่งที่ปากคลองอยู่ตั้งนานเลย
ที่จะไม่เอ
อ๋อ
หมดแล้ว
า Thank you.
อ๋อเขาบอกเขาต้องเต้นด้วยเขาบอกต้องเต้นด้วย อ่า
ใส่ใส่ได้นะคะ ใส่ใส่ได้ค่ะใส่ได้
จ่ายอะไรหกสิบ
ต้องใส่นะคะเดี๋ยวท้องนะคะถ้าไม่ใส่เดี๋ยวท้องนะคะ เรารณรงค์ให้ใส่นะคะตอนนี้เนาะ จะได้ไม่ท้องนะคะ
ใส่
ยืนดูเฉยๆไม่สนุกนะคะ
บอกว่ายืนดูเฉยๆไม่สนุก
ขอเพลงได้เนาะ
ให้เขาใส่ถังแล้วจะได้เต้น
ร่วมสนุกกันก็ได้นะคะเอาโต๊ะเอาโต๊ะมานั่งด้านหน้าของเราก็ได้นะคะแต่ว่าหลบเจ้าของบ้านดีๆนะคะ
อ่า ขอเพลงได้ค่ะขอเพลงได้ค่ะ You can ask for song.
ขอบพระคุณมากๆค่ะ
Yes, après, doucement.
อ่า
Ok?
โอเค นี่ค่ะต่างชาติก็มาเดินนะคะดูสิ ค่ะ ขอเชิญนะคะมาได้ค่ะยังมีของอร่อยอร่อยมากมายค่ะ
อ่ะสลับสับเปลี่ยนกันไปเนาะ อย่างเดียวที่เรายังมีที่นั่งอยู่
ของเธอหมดเลยใช่ไหมส้มอ่ะ เดี๋ยว
เดี๋ยวจะไปร้องเพลงด้วยนะ
เดี๋ยวต้องไปออกแต่เช้ามืดเลยมั้งเธอไปซื้อส้ม
อ๋อไม่ต้องเดี๋ยวฉันจะไปกันหัวค่ำเนี่ย
อ๋อจะไปซื้อนี่ใช่ไหม
ยังไม่ไป
อ๋อขิงขิงหมดแล้วเหรอ
บอยซื้อเป็นตันมาเลย
เออ ซื้ออะไรมันนิดเดียว
ก่อนดวงดาวจะเปลี่ยนไฟ
อ่านี่นะคะเพลง
ก่อนชีวิตจะรู้คุณค่า
ที่ร้านขายเบียร์สิงห์เหรอคะ
แห่งสิ้นศรัทธา
เบียร์สิงห์
ก่อนความฝั อันแสนไกลในใจไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเข้ามาทำให้ดวงตาฉันเห็นความสดใส ข้างกายไม่เคยเปลี่ยนผู้ใดิ
ขอบคุณค่ะตังกระเช ญ
จนความรักเธอเมตตา เป็นพลังให้ฉันสู้ต่อไป ก่อนดวงดาวจะเต็มฟ้า ก่อนชีวิตจะรู้คุณค่า
เห็นไหม ดู สาวปลาทำไม่ดัน
สิ้นศรัทธาจากหัวใจ
นี่เราก็ยังมีนะผู้ช่วยดูซิสาวจงไปไหนเราก็ช่วยกัน
คนอย่างฉันจะหมดไฟ
ดูซิ
ในใจไม่เคย
ตามออเดอร์
จนความรักเธอเข้า
สาว สาวปลาทำไม่ทันค่ะ
ทำให้ดวงตาฉันเห็นความสดใส
ตำจะมือขยุกขยิกนี่พี่เกียงสาวเกียงนะคะต้องช่วยด้วย
ไม่เคยมีผู้ใด
แล้วก็ คุณ
จนความรักเธอเมตตา
คุณสาว สาวน้อยก็มาช่วยค่ะสาวน้อยดูซิ
ให้ฉันสู้ต่อไป
อร่อยอร่อย นี่
เหลือเกิน
นี่ค่ะเพลงก็เพราะค่ะ
รอ รอ ทางโน้นมารอ ไหนน้ำส้มมา บอก
ทั้ง
เห็นไหม
วิญญาณและหัวใจ
ส้มก็หมดแล้วค่ะเกลี้ยง ตอนนี้เคี่ยงเมี่ยงคำกับ บาร์บีคิวนะคะ
ทั้งชีวิตให้สัญญา จะอยู่จะสู้เพื่อเธอ
นะ มะพร้าวไม่มีอ่ะ
ใน ใจไม่เคยมีผู้ใด
อะไร
จนความรักเธอเข้ามาทำให้ดวงตา
โอ้
มะพร้าวหมดแล้วอ่ะมะพร้าวอ่ะ
ฉันเห็นความสดใส
มะพร้าวหมดแล้วอ่ะ
ข้างกายไม่เคยมีผู้ใด
เออ
จนความรักเธอเมตตาเป็นพลังให้ฉันสู้ต่อไป
อร่อยนะครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวสาวจงขอจบไลฟ์สดแค่นี้นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่างแล้วจะมาไลฟ์สดให้ชมใหม่นะคะ ยังมีอีกสองวันนะคะยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดและยี่สิบแปดนะคะส่วนภาคกลางวันนะคะภาคกลางวันขอเชิญนะคะในอควาเรียมเรานะคะพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเราจะมีนางเงือกโชว์รอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายนะคะอีกสองวันค่ะ
ที่ทำให้
ยังมีอีกสองวันนะคะขอเชิญนะคะ พรุ่งนี้นะคะแล้วก็จะมีอาหารขายเช่นกันค่ะ
หัวใจที่
ของ ในอควาเรียมเราก็มีนะคะของทะเลปิ้งย่างนะคะราคาไม่แพงค่ะจับต้องได้แล้วของสดนะคะชาวประมง วิถีของประมงเรือเล็กนะคะ
ให้ฉัน
ขอเชิญไปชมนะคะเดี๋ยวสาวจงขอจบไลฟ์สดแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ พบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ความสด